เอาละครับผม สวัสดีทุกๆคนที่น่ารักนะครับผม
Yo yo what's up man everyone hey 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 hey.
Yeah ตอนนี้เราอยู่ใน GTA 5 นะครับ ในโหมด Beat vs Slasher ผมนี่จะเริ่มด้วยการเป็นมนุษย์หมาป่าสุดหน้าตาดีก่อนนะฮะ Ready to play ไปเลยนะฮะ มั่นใจว่าชนะแน่นอนนะฮะ
นี่
หน้าที่ของมนุษย์หมาป่าก็คือต้องวิ่งเก็บ checkpoint ให้ครบนะฮะ 15 อันนั่นเอง คือเก็บครบคือชนะ
ภายในเวลาที่กำหนดด้วย
ใช่ ภายในเวลาที่กำหนด ถ้าเก็บครบก็คือชนะเลยนั่นเองนะครับผม
นะฮะ เอาละฮะ
เอาละฮะไปแล้วครับ
ตอนรับ
ไปแล้วครับ
ขอต้อนรับสู่การล่ามนุษย์หมาป่านะฮะ
ลุยแล้วจ้า
มาล่าไม่ง่าย แต่ก็ได้ไม่ยากครับผม
เดี๋ยวหมายความว่าไง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
ไปแล้วจ้า
อย่าให้เจอนะพี่เจยิงให้
สเต็ปป่าสเต็ปดงครับผม
เราไม่รู้ดิหนมได้สูตรจากพี่อิดมาแล้ว
สูตรอะไรหรอ
มันมีสูตรมอง
อ๋อ
เป็นโปรทะลุมองทะลุ
โปทารุซะด้วย
โอทารุ
โปทารุซะ
บอกเลยว่าพ
ว่า
ด้วย
ี่อิดขายอะไร7 วัน 50 ทู
อ๋อ
เห็นว่าสิบตัวไอ้สัตว์
7วัน 50ถูก
ถูกยังว่าสายกู
เฮ้ย แย่แล้วขอเปลี่ยนหน่วยทันไหม
ว้าว
ผมอดเล่นซูไซเลนเลยอ่ะ
ทำไมหรอ
<laughs> เดี๋ยวคอยดูตานี้วอร์มไปก่อนแล้วกัน
เฮ้ยทำไมเลือดกูลดเยอะจังวะ
กากก็เงี้ย
เฮ้ยกระโดด
นะ มันอยู่ที่หน้าตาพี่
จริงเหรอว่า
โอ้ย แรง
อุ้ย
หน้าตาพี่ค่อนข้างดีนะเว้ย
แน่
ค่อนข้าง
ไง
ง่ะ
เป็นไง
มันก็เป็นอยู่อย่างเงี้ย
ก็ดู ความหลงตัวเองของคนเราอะครับผม
ไม่ธรรมดา ถ้าเราไม่ชมตัวเองใครจะมาชมใช่ไหมล่ะ
ฮะ นะ
นะ
อะไรของเขาอะอากาศไหนของพี่เนี่ย
เอาพี่ไม่เป็นไรตอนนี้
อยากรู้ว่าเขาโสดไหมอ๋ออะไรอยู่ในมือสคริปต์ที่จดไว้เอ้ย
เฮ้ย
เอาล่ะ แหมมันนั่นน
อยู่เนี่ย ความจริงหมาป่ามันต้องล่าคนอยู่ที่คนไรล่าหมาป่า
อ้าวอะไรก็มันมีหน้าที่ของคนทุกคนต่างมีหน้าที่
เอาจริงมากเกมเนี้ย
นะ
บอกเลยว่าไปอยู่กันบนดาดฟ้าไป
ไป
ยังไงก็ต้องขึ้นไปเก็บอยู่แล้วก็ขึ้น
จัด
ทำไมอิดเงียบ
เลย
ไปเอา
จังวะ
ใช่
เฮ้ยมาอิด
ลังเลงอยู่เจ
กำลังเล็งด้วยนะ
เอาแบบนัดเดียวจอดเลย
เย้แค่
เรามี
นัดเดียว
วางแผน
ซูไซเลนแล้วใช่ไหมเรามีซูไซเลนแล้วใช่ไหม
จอส โอ้โหโอ้โหโอ้โหตัวการยิงอ่ะ การยิงดักอ่ะ ให้กระโดดสูงก็เสียเลือดนี่หว่าทำไมเล่นไปกระโดดพร่ำเพรื่อไม่ได้
เดี๋ยวนะบันไดกดตัวอะไรขึ้นวะ
กดเดินขึ้นมันก็ขึ้นไม่ใช่
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยว
เชื่อผมว่าเขาต้องมาเอาที่ปล่องไฟแน่นอน
เออ ต้องรอถามดูอะ
ใช่มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่
ใช่
โอเค
ปล่องไฟ
ทำไมอันนี้มันขึ้นไปเก็บยากจังวะฮะ
เอาละฮะตอนนี้เราก็เฮ้ยตก
ดักแล้ว ดักแล้วจ้า
ตอนนี้ผมเก็บไป6
แบบอะไร
อันแล้วนะฮะทีมเขายังฆ่าผมไม่ได้ครับ
ขึ้นมาเถอะครับผม
ขึ้นมาเลยครับผม
ผม
ขึ้นมาเถอะครับผม
รออยู่เนี่ย
ขึ้นมาทำไมอ่ะ
ขึ้นมาเถอะครับผมมาเก็บไอคอนแล้วเนี่ยตรงเสาไฟเนี่ย
เอา เรามีของขวัญพี่ ผมมีของขวัญให้เนี่ย
ไม่เก็บหรอกไม่เก็บหรอก
ผมมีชาร์จรอแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเก็บข้างล่างให้หมดข้างบนรอไปเถอะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ได้ครับได้โอ๊ยไม่เป็นไรไม่รีบครับมีเวลา
ได้ครับผมเวลาหมดก่อนก็ไม่รู้นี่ครับผมคุณเจครับ
ไม่เป็นไรครับผม
ดูพี่อิดประจำที่แล้วนะ
อ๋อ
จำที่ ซูไซเลน
พี่อิดประจำที่แล้วทุกคนที่แบบว่าพร้อม
ซูไซเลน
แหม นี่ปล่อยใช่ไหมปล่อยใช่ไหม
ปล่อย
เอาเลยครับปล่อย
โอเค
รอเดฟบนเขาเรียกว่ารอเดฟในรอเดฟใน
ไม่ วันนี้วันเด็กไงปล่อยให้เด็กมันเดินไปก่อน
อ๋อเด็กเดินไปก่อน
รอให้เด็กมันเดินก่อน
เอ้ย
เย็ดดอ
ตะกะไหนกันเนี่ยโอ้แต่ละคน
โอ้ย
เย็ดดอ
เฮ้ยโดดแล้ว
โอ้โหโอ้โหลูกกระสุนมาอย่างกับสายฝนโอ้โหโอ้โหมาถึงเอ็มมารู้ฉันโอ้ย
อยู่ไหนจ๊ะ
โหเจ็บวะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
ระวังโดนโดดใส่หน้านะจ๊ะเฮ้ยล่วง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 
ในตึกในตึกในตึกอยู่ในตึก
ล่วงเหรอล่วงเหรอ
ไม่ล่วงแล้วขึ้นไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวจะเพิ่งยิงดิโอ้โห รีบยิงจังเลย เฮ้ยติดอะไรติดอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้โห เอาเหลือ3 อันเองเหรอโอ้ยนิดเดียว
มาเหอะขอให้มาเหอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ต้องมาเชื่อดิเดี๋ยวก็ต้องมา
ไม่เป็นไร
ทุกคนเหลืออย่างครบอะครบทุกนัดอะจริง
จริงเปล่า
ทุกคนเตรียมตัว
ๆพูดเลยว่า
เตรียมตัว
บาซูก้าที่เหลือคนละประมาณ5 นัดอะพี่
เฮ้ยพี่นะ Matrix Evolution หนม
จริงเปล่าได้ข่าวว่าโดนยิงหน้าแหกไปแล้วรอบนึง
เจ๋ง ตอนไหนวะไม่เอาข่าวผิดมาจากไหนวะ
ตอนซ้อม
เจอซื้อไซส์เลงเข้าไป
เดี๋ยวหาลายขึ้นอยู่ ขึ้นทางไหนดีวะ
นี่เห็นว่าในมือหัวปีเนี่ยหัวปีเนี่ยในมือเนี่ย
โอ้พี่
ว้าว
ทำไมพี่จะปล่อยให้น้องรอเนี่ย
อะไรน้องรอ
นั่นเด็
เดี๋ยวเสียงอะไรกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแถวนี้
อะไร ไม่มีนะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรกุ๊กกิ๊กอะไรหรอ
ทางขวามาชัวร์ทางขวาทางขวาแน่นอน
กุ๊กกิ๊กอะไรหรอ
เมื่อไหร่จะขึ้นมาเก็บไอ้ข้างบนสักทีเนี่ยนี่รออยู่เลย
เดี๋ยวเปิด thermal รอไว้เลยเนี่ย
อะไรหรอตัว terminal อะไรหรอ
มาแล้ว
มาแล้วข้างบนข้างบน
อะไร terminal ก็มา
terminal อะไรหรอ
ไหนวะเนี่ย
ไอ้ปากดีมันตอนแรกๆหน่อยดิโอ้
อ้าว
โตมาดิมาดิโด
มาดิมาดิพี่โอ้5 นาทีไม่ทันหรอก
โอ้สองอันฮะโอ้โห วิ่งไปเก็บพยาบาลรอเลยเนี่ย
มาเถอะขอให้มาเถอะไม่ใช่เลยหรอกขอให้มาขอให้มา
จริงหรือเปล่า
จริงไม่ได้ปากดีเลยขอให้มาขอให้มา
จริง
จริงหรือเปล่า
มาเถอะ
โดดมาแล้วโดดมาแล้ว
จริงหรือเปล่า
นู่นนู่นอยู่นู่นแล้วอยู่นู่นแล้ว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหใจเย็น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 เย็นโดเย็นโดเย็นโด
โดด
โอ้โห
โอ้
นี่พ่อเป็น jumper ป่ะพี่
ไม่ใช่ใกล้เคียงใกล้เคียง นะ เลยอันเดียวกระโดดัโฉบไปก็ได้แล้วมั้ง
นี่หล งถังหลังถังหลังถัง
โอ้โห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 เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นสหาย
เฮ้ย
โอ้แบบนึงเก็บพยาบาลก่อนโอเค
มาเถอะขอให้ขึ้นมาเถอะจริง
โอเค ว้าวว้าวว้าว
ต้องใต้ต้องใต้
โอ้โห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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โห ไอ้ป่องนั้น ขึ้นไปยากจังวะ
ขึ้นมาก็โดนอ่ะไอ้ป่องเนี่ย
เดี๋ยวแต่มันต้องหาลายขึ้นดีๆเว้ย
พี่
เต็มที่เต็มที่พี่เจเต็มที่
หลังหลังหลังมาแล้วหลัง
หลังเหลืองอะไรเนี่ย
ขวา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 
หลังเข้า
หลังเหลืองอะไรไร้สาระ
ขึ้นมาสักทีเถอะ
นี่ตรงนี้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  แหมทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เอ้ยโอ้ยเอ้ยมันเห็น
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เปลี่ ยนทางก่อนเปลี่ยนทางก่อน
เฮ้ยเจทำไร
ทำไรเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เด็ก มันงึกงักเด็กมันงึกงัก
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยอิดอย่าเพิ่งใจเย็นอิดใจเพิ่งอิดอย่าเพิ่งโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เรียบร้อยโดน
ล่วงแล้ว
โอ้ย
เรียบร้อย
นิดเดียว
เชื่อยังแผนเราสุด
แม่งเอ้ย
เชื่อยัง
ยอดแผนเราสุดยอด
สุดยอดครับ
ไปเก็บไม่ได้จริงๆว่ะ
เนี่ยพี่
สุดยอดครับผม
ผมรู้พี่เจอยากเฟี้ยวแต่พี่ข้าวเหนียวติดฟันโอเคป่ะ
เออ
โอ้ มาด่านใหม่รอบนี้จะชนะให้ดู
เชื่อผมล็อกบนหลังคายังไงมันต้องมีสักจุดหนึ่ง
นะ น่าโอ้ด่านนี้
แม่งกว้างมากแบบเนี่ยโอ้โห
โอ้ยแม่งมืดอ่ะ
เฮ้ยไม่มืดหรอกไม่มืดหรอก
มืดด้วย
ไม่มืดเลย
ไม่มืดหรอก
เชื่อผมมันต้องอยู่บนแท้งนี้สักอันนะเดี๋ยวหาทางขึ้นแท้งก่อน
โอ้โห
นั่นน่ะ ไอ้ด่านนี้มันยังใหม่มันยังใหม่มันยังไม่รู้ยังใหม่
ไม่มีใครรู้ทางกันเลยเนี่ย
มันยัง
ไม่เป็นไรพี่ผมมีเซนส์
มีเส้นด้วย
ก็เป็นได้อย่างเงี้ยก็มีลูกเส้นไงก็เป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อมีเส้นมีเส้น
ก็มีอย่างเงี้ย
คล้ายๆคล้ายๆเจมเส้นใช่ไหม
ไอ้เจมส์เส้นซึ่งเป็นผู้ที่สาบสูญไปแล้วนะก็
เออ
ว้าว
ขอแสดงความเสียใจกับทางบ้านของเจมส์เซนด้วยนะฮะ
ว้า
นี่ไง
ว โอ้ยเชี่ยตกน้ำ
เชื่อไหม
อ่ะขึ้นไป
น้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้
yeah
สปอ
ตกน้ำไม่ไหล
ต
I believe I can fly โอ้ย
ตกไฟนี่ ไหม้ชิบหายวายวอดเลย
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยหน้าขมำไปแล้ว
เกือบแล้วซื้อไซเลน
ไปแล้ว
เกือบได้แล้ว
โอ้โหหน้าขมำ
คือถ้ารู้นะเมื่อกี้เอาเลียวกันเมื่อกี้เห็นเลียวกันวิ่งผ่านไป
เฮ้ยมึงอะไรแล้วอะไรแล้ว อะไรแล้ว เลี้ยวกันเลี้ยวกันโอ้ยมาสุแก้มาสุแก้
เฮ้ยเต็มหัวเลยไม่โดนเลยสัตว์
เดี๋ยวนี่คือไม่เหลืออะไรแล้วนะเนี่ย
เอ้าสองนัดหายหมดแล้วนี่หว่า
อ้าวสบายดีวู้ฮู
เที่ยงแล้วจ้าแล้วกูจะทำอะไรได้เลยทีนี้
้
ฮะ
วู้ฮู้
คือต้องพึ่งหนมอย่างเดียวใช่ไหมตอนนี้
เดี๋ยว
อย่าอ้างอย่ามาอ้างอย่ามาอ้างนู่นอ้างนี่วะ เบื่อเบื่อ
แม่งทิ้งปืนไม่ได้ด้วย
เฮ้ยพี่แหลกผมแหลกอ่ะพี่เดี๋ยวแหลก
นั่นไงนั่นไง พี่ก็แหลกเหมือนกันเมื่อกี้
ก็เป็นได้เงี้ย ก็เป็นกันได้เงี้ย
ก็
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เดี๋ยวไปเข้าตอนไหนวะกูอยู่ข้างบนเนี่ยไม่ได้เข้าข้างล่างเลยอย่ามาซุยดิ
เข้า
ได้ อยู่ไหนวะเนี่ย
น่าครับผม
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอ้โหโอ้โห นั่นน่ะ skill การยิงอ่ะ
แม่งบอกให้เลยว่ายิงโดนแต่ที่กั้นไม่โดนพี่เจเลย
ว้าว ว้าว เฮ้ยเก็บไปกี่อันแล้วเนี่ย7 อันโห อะไรวะไม่เก็บได้น้อยจัง
เฮ้ยหลังนู้นไงหลังนู้นโอ้โหกระโดด
นี่ยิงอะไรเนี่ยโอ้โหถามจริงยิงยุงให้พี่เหรอ
เหลือ300 นัดแล้วเนี่ย
อ๋อ แบบเห็นพี่แบบโดนยุงกัดแล้วก็มาช่วยยิงอย่างนี้เหรอ
แย่แล้ว เดี๋ยวก่อน
ไอ้สิ
ใช่
มันก็พูดได้สิ
เนี่ยอย่างตาที่แล้วฮะแรกๆเขาก็โม้กันอย่างนี้แหละครับ
เราเล่นเก่งพอรู้แมปกันปุ๊บนั่งไม่มีคำจะแก้ตัว
น่าครับผม หมดคำแก้ตัวรุดเดอะสตาร์เคยฟังเปล่า เอ้ย
อ้าวชิบหายอะไรเนี่ย
Surprise motherfucker เฮ้ยมันหลบมันใครวะเดี๋ยวกูเล่นกับมึงมากเกินไปนะเซียว
โอ้ย สัตว์เอ้ย
อยู่ไหนวะเนี่ย
กูเล่นกับเซียวมากเกินไปละ
คือแบบว่า ปื
เจ๋งต่ายมืด
น Gatling เกมนี้แม่งลั่นเร็วมากแป๊บเดียวแม่งหมดเฮ้ยล่วง
เฮ้ยล่วงล่วงล่วง
เรียบร้อยเรียบร้อยจังหวะนี้แหละฮะเขาล่วงแล้วจังหวะนี้แหละฮะ
รู้สึกว่าด่านนี้แม่งไม่ค่อยได้เปรียบเลยเราอะ
ครับผม ไงไม่เกี่ยวหรอก
เราไม่รู้ทางไงเราไม่รู้ทาง
ไม่เกี่ยวหรอก ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันอ๋อ
ข้างบนเหรอ
นอน ตรงนี้เก็บยากจังวะ
ตรงไหนอ่ะ นี่ยิง flare ด้วยเอาดีเอาดียิง flare ด้วย
ยิงทำไมหรอ ว้าว น่ามีการยิงฟงยิงแฟงอ่ะอะจ๊ะ
น่าจะโดนแล้วตาย
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
แม่อะไรวะเนี่ยไม่เคยไป
ก็ได้
เขาไปนู่นแล้วยิงฟงยิง
ไหนมา
flare อะไรฝั่งนี้เขาไปอยู่นู่นแล้ว
นี่อยู่นี่นี่ตรงที่ยิง
นี่ไง
flare เนี่ย
นั่นน่ะอันน่ะทำมาเป็นรู้
เอ้ยหลังนั่นหลังเข้าหลังเข้า
เอาเป็นรู้หลังเข้าไปด้วยหลังเข้าด้วยเข้าตอนไหนวะเนี่ย
ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้
เฮ้ยแม่งออกไงวะตรงนี้ เฮ้ยแม่งออกไม่ได้
นั่นไง
คือติดคือครับผมไหนวะ
เฮ้ยออกไม่ได้สัตว์
อ้าวเรียบร้อยไปลง
นี่ เอาให้สว่าง
ไปแล้วเว้ย
ให้ออกมาแล้ว
ไปแล้วเว้ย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 
บิน
เหี้ยโคตรปั่น
ตัดเลย
โอ้อะไรเนี่ยได้จะวิ่งหนีเหรอโอ้อะไรวะ
แหมโอ้ยเหลืออันสุดท้ายโอ้อะไรวะ
ยอมใจเขาจริงๆครับผม
เหลือเชื่อนะ
พี่ให้เวลาอีก3 วิไอ้น้อง เอ้ย 1 2 3ล้อเล่น
แม่งอยู่ที่เกิดเหตุแล้วล่ะ
อ้าว
ดูมันเกรียนนะเจแม่ง
กูโคตรเกลียนอ่ะ โคตรเกลียนอ่ะ
เดี๋ยวขอวิ่งอ้อมแมปก่อน2 รอบเดี๋ยวไปตรงนั้นอ่ะ
ฮัลโหลนี่วิ่งมา
ที่ด่านนี้แม่งโคตรยากอ่ะ
ชนะก่อนนะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเรียบร้อยผม
โอ้โห
อะไรวะแม่ง
อะไรเนี่ย
ตี
ก็แบบคนมันโหดไงต้องเข้าใจ
ไม่เกี่ยวเหอะมันใหม่
ไม่เกี่ยวเหอะ
คืออะไรจำเป็น
แมปมันใหม่
แมปใหม่
ไม่เกี่ยวหรอกแบบใหม่แบบเก่ามันถ้าคนมันมีเซนส์ไงมันมองเห็น
จ้าคนชนะพูดอะไรก็ได้ดีกว่าลืมปล่อยเขาไปให้เขาพูดไป
นะ
เงียบๆไว้คนแพ้เงียบๆไว้
พูดเลยว่าด่านเนี้ยยากไอคนเป็นนี่เนี่ยเดี๋ยวใครได้ละตาหน้าใครได้เป็นอ่ะรู้เลยอ่ะว่าแม่งยากจริง คือแบบ
ขึ้นมาอยู่ข้างบนก่อนไม่ไหวละข้างล่างแม่งวิบวับเกิน
เออวิวดีไว้ข้างบนเนาะ
ไปได้ไงข้างล่างนั่นไงนั่นไง
โอ้โหนี่ก็ยิงแบบไม่ให้เดินเลยไงเนี่ยฮะ
สะใจโว้ยสะใจโว้ย
โอ้
สะใจโว้ย
อ้าว
จบเลยเหรอ
ตายเฉย
แม่
โอ้
จบเลยเหรอ
งยิงไม่ให้กูเดินเลย
ทำไมอ่อนจังวะหนม
ตายเฉย
ทำไมหนมอ่อนจังวะ
อะไรวะ ตาม
เดี๋ยวรู้
โอ้
ชื่อครับ
เดี๋ยวไม่ใครได้เป็น
โอ้
ขอท้าให้ลองแล้วจะรู้
ชิบหายละกูได้เป็น
แล้วจะรู้
ไอ้หนมพี่จะเอาแชมป์ให้หนมดูเองหนม
แล้วจะรู้
นี่
จริงว่า
ไอ้พวกอ่อนๆเท่านั้นแหละที่แบบเฮ้ยงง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 งอะไรเงี้ย
เดี๋ยวดูไอ้ด่านก่อนหน้านี้มันยังมีบนตึกบนอะไรนะนี่แม่งไม่มีเลยเดี๋ยวดู
เฮ้ยไม่เป็นไรแบบ
แน่แหละหนมล็อกจุดหนมล็อกจุดไว้ล็อกจุดไว้
นั่น หนมจับตามองพี่ดูดีๆห
ได้เลยเดี๋ยวตามมาตามหนมมาตามหนมมา
จัด
นมจับตามองพี่ดูดีๆนะเว้ย
ตามหนมมาเดี๋ยวกูพาไปมา
เออได้ดิ
มา
ได้ดิได้ดิได้ดิ
เอาสิ
โห
ไอ้เป็นเฮฟวี่อ่ะพี่เจเป็นอ่ะ
เอาล่ะเราจะโชว์เซียนเหมือนเรียนมาทำสร้างเหมือนไม่ได้เรียนให้ดู
ล็อกจุดล็อกจุดไอ้นี่มันปืนอะไรวะเนี่ย
มานี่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 ล็อกจุดใช่ป่ะ
โอ้โห เฮ้ยมันอยู่สูงจังวะ
เข้าใจหนมยังเข้าใจยัง
เอ้ยไม่หรอกมันเฮ้ยมันไม่มีตามพื้นเลยเหรอวะ
น้องหนมบอกแล้วว่ามันไม่มีตามมาทุกท่านทุกท่านตามมา
ปั่นเปล่า
อุ้ยไม่ใช่ Assassin's Creed นี่หว่าลืมไปแม่งโดด
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อ
เห็นข้างบนนั้นปะเห็นข้างบนนั้นปะไอ้ยอดเนี่ยไอ้ธงเมกาเนี่ยไอ้นี่เลยไอ้จุดนี้เลย
งอ งออุ้ยเก็บ2อันรวดครับผมแหม
ต่อยล่วงหมดอ่ะ นี่เลยรอตรงเนี้ยรอตรงเนี้ยยังไงก็ได้
วู้ฮู้
ได้เดี๋ยวขึ้นไป
ถ้าขึ้นไปได้นะ
วู้ฮู้
สบายครับผม
เอาเลยเอาที่พี่สบายใจเลยพี่เจเดี๋ยวผมรอได้ไม่เป็นไร
โอเคไม่เป็นไรโอ้โหถ้าจะยิงขนาดนี้นะใครวะอิดเหรอ
ผู้ผมรอได้พี่
ไอ้ของนี้มันคือตัวเจ
วู้
นี่เลยช็อตนี้เลยตรงนี้เลย
ตรงนั้นเลยเหรอ
ตรงนี้เลยแหละ
ตรงนั้นเลยเหรอ
เจอกันพี่เจ
เอ๊พยาบาลนี่เก็บอยู่ตรงไหนนะ
ขึ้นได้ปะ
อุ้ยล่วง
เฮ้ยทำไมเลือดมันลดไวจังวะ
เนี่ยจริงๆรอดักแค่ตรงเนี้ยยังไงก็ชนะเก็บไม่ได้หรอกโคตรยาก
เฮ้ยหนม
เหมือนไอ้เสามันอียุงข้าว
ดูถูกความสามารถพี่เกินไป
ขึ้นไปยังไงวะน่ะ
หนมประมาทความสามารถของพี่เกินไปหนม
จริงเปล่าพี่
วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้ตีลังกา5ตลบนั่นไง
เกือบตาย
เฮ้ยทำไมมันเลือดกูมันไหลเป็นน้ำขนาดนี้เลยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วง
โอ้ยเดี๋ยวจะตายจะตายจะตายใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คือรู้แค่ว่าไอตัว Gatling นะฮะเวลายิงปุ๊บแม่งจะ slow อย่าง กับเกาะติดพ
slow motion วะ slow motion ปะ
อส
โมชั่น
slow มาเถอะ
อ๋อ
พี่เจวิ่งกลับหลังมาเดี๋ยวมีอะไรให้ดู
จริงเปล่า
เจ๋ง
โอ้โห เพื่อนอิด
เชื่อหนุ่มอยากว่าพี่เจว่ามันไอจุดนั้นน่ะมันสุดยอด
เพื่อนอิดไม่โหดจังวะ
กูยิงกูยิง
งอ งออุ้ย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 เดี๋ยว
โอ้ย เกือบตายเหลือหลอดนิดเดียวเอง
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
เดียวนิดเดียว
ใจเย็นดิ ใจเย็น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 
ไล่ล่ามัน
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโอ้โหเดี๋ยว
อยู่แถวนั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะตายแล้ว อะไรเล่าอะไรเล่ากูบัตร
โอ้ย
hunter รู้จักว่ากูบัตร hunter กูบัตร hunter
เฮ้ ย
แล้วเลือดเด้งด้วย
ไหนวะเนี่ย
กูบัตร hunter กูบัตร
แล้วเลือดเด้งด้วย
hunter ครับผม
บัตร hunter ก็มา
แล้วเลือดเด้งด้วยกับประเด็นไม่ใช่อะไรหรอก
ใช่ครับผม
แย่แล้ว
โอ้เมื่อกี้ตอนล้มมันยิงให้ตายไปวะ
เมื่อกี้
นั่นแหละ
ไม่โดนอ่ะเสียดาย
มันคนจะเสียดายไงแบบมันประมาทไม่ได้พี่อะ
เฮ้ยเรียวกันมันยังเหลืออีกนัดนึงไม่ใช่เหรอ
พี่อยาก werewolf ลงมันหอน you know
นะเฮ้ย
80กูให้2เลยปะเนี่ย
80ก็ให้2กู werewolf รอวันหอนไฟ ยู พักก่อนกูเหนื่อย
เฮ้ยเสียดายว่ะ
น่ะ
ยังไงเขาก็ยังเก็บไอ้ตุ่มนั้นไม่ได้อยู่ดี
แล้วทำโม้ไปงั้นเลยยังเก็บไม่ได้เชื่อดิ
โอเคก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
มันไม่มีทางเก็บได้อะยังไม่ได้ไปฝั่งนั้นเลยเมื่อกี้เห็นวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเมื่อกี้ล่วงด้วย เรียวกันยังครบเรียวกันยังมีทั้งนั้นไหม
ว้า ว
หมดแล้วอ่ะ
ไอเรียวกันไอปืนที่ยิงยากๆยิงไม่โดนน่ะเหรออ๋อ
อันนั้นมัน missile หรือเปล่าที่ยิงอัดหน้าพี่ไปในรู
เออโอ้โหอิดใจเย็นอิด แหมไอพวกที่วิ่งไล่อยู่ไหนวะมาให้เด้งเลือดต่อหน่อยดิ เฮ้ย
มาดิพี่ผมรออยู่เลย
หนมอยากรู้ว่าตรงนั้นพี่เก็บได้เปล่าหนมรอดูนะ
อ่า
เรียบร้อยครับผม
ไอ้เหี้ยได้วะ
ไงล่ะไงล่ะ
เย้ย
ไงอะหนมไงอะ คือมันอยู่ที่ฝีมือ you know
จ้าแม่คุณ
โอเค โอเค
ตรงรถไฟเหาะแม่งเก็บหมดแล้ววะรถไฟเหาะเยอะมากประมาณ 3-4
แย่ละ
เอ้าเหลืออันเดียวเหรอเนี่ยโอ้แย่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 อ้าวอะไรเนี่ยอะไรอะไรอะไร
อันได้
What are you doing to school
โอ้ยโอ้ยไม่ตาย
อะไรอะไรยิงยิงยิงให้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 ยิง ก็ให้ยิงแล้วก็เอาเลือดคืนเดี๋ยวอิดอิดอิดเดี๋ยวกูจะตายอิดอิดเดี๋ยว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 อิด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 เฮ้ยอิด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 โอ้ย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 
ข้ามันข้ามัน
เกือบ
เชี่ยเกือบตาย
ตา
โอ้
ข้ามัน
เคแม่งเถื่อนยังวะ แป๊บนึงกู regen ก่อนใจเย็นอิด โอ้ยโคตรแรงเลยปืนหาอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันรู้ดีจังวะทำไมมันรู้ดีจังวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโดดสูงไม่ได้โดดสูงไม่ได้โอ้ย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 
เฮ้ยโดดสูงไม่ได้จะตายแล้ว
เฮ้ยจะตายจริงหรือเปล่าตายจริงๆหรือเปล่า เอ็กไซเซอร์ Gamer บ่
ไอ้อย่าแจกเลือดเด้เฮ้ย
แจกเลือดทำไมอ่ะ
ไม่ถูกใจ
แจกเลือด
เออแจกเลือดทำไมอ่ะ
อิดบอกกูยิงแทบตาย
เป็นสภากาชาด
กูยิงแทบตายมึงแจกเลือดทำไมอ่ะ
มาดิมาดิโหมาดิ
เฮ้ยจุ ดนี้แม่งโคตรยากเลยว่ะเดี๋ยว
แน่
ขอตั้งสติก่อนสตาร์ทก่อน คือตอนเนี้ยถ้าโดนยิงปุ๊บก็คือนัดหนึ่งก็จะกระโดดไม่ได้ละ
มันอยู่ที่ใจพี่
โอเค let's go มา ว้าวเรียบร้อยครับผม
โอ
โอ้
ย
อะไรวะ
โอ้ย
โอ้ย
คนมันโหดกระโดดฟันครับผม
แหม ถ้าตามเมื่อกี้สุดนะ
แหม
เซ็งเซ็งเซ็ง
ไอตอนซุดนะต้องมีคนยิงต่อนะ
ไอตอนสุดนะ
ไอตอนซุดนะต้องมีคนยิงต่อนะ
โอ้ย
คนมันโหดไงต้องเข้าใจนะจุดๆนี้ไว้ด้วยนะคุณผู้ชม
แหม คนพูดเอ้ยคนชนะเขาพูดอะไรก็ได้อยู่แล้ว
อ่าใช่
ใช่ใช่ใช่
พูด
ก็ปล่อยเขาไปไม่เป็นไร
เฮ้ยอะไรดูอะไร X X Xizer ได้5ได้5อันอะไรเนี่ยโอ้
โอ้
<laughs>
ยดูคนอื่นได้ตั้งศูนย์พี่โอ้โหผมนี่ได้ตั้งห้านะ
กูไม่ได้เป็น
ดูคนสองคนนั้นเขาได้ศูนย์โอ้โห
มันไม่ได้เป็น
แต่
กูไม่
ไม่ได้
กูไม่ตายไง
ได้เป็นที่ไหน
โอเคครับผมส่วนคลิปนี้ก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายจ้า